สวัสดีครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาทำการรู้จักนะครับเขียนโปรแกรมเบื้องต้นละกันนะครับของภาษา Python นะครับ จากครั้งก่อนเราได้เรียนในเรื่องของความเป็นมาแล้วนะครับของภาษา Python นะครับ Python สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ เอาล่ะเดี๋ยววันนี้เราก็มาเริ่มกันเลยละกันนะครับ สำหรับ เรื่องแรกที่เราจะเรียนรู้กันนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของโครงสร้างในภาษา Python นะครับ อันแรกก็เป็น Simple Python Program นะครับเป็นโครงสร้างพื้นฐานนะครับ ก็อันนี้จะเป็นในเรื่องของการแสดงผลข้อความนะครับ สังเกต2บรรทัดนี้ดีนะครับ สังเกต2บรรทัดนี้ดี บรรทัดที่1นะครับ เลข1เนี่ยบรรทัดนี้นะครับคำว่า print เนี่ย P R I T นะครับ print แปลว่าแสดงผลนะครับ print แสดงว่าแสดงผล แล้วถามว่าเราจะแสดงผลอะไรนะครับ ให้ทำการใส่วงเล็บเข้าไปนะครับวงเล็บเปิดวงเล็บปิด รวมถึงใส่สิ่งdouble quote นะครับอันนี้เรียกว่า double quote หรือฟันหนูนะครับ ไว้ข้างหน้าแล้วก็หลังนะครับ แล้วก็ใส่ข้อความที่เราอยากให้มัน แสดงขึ้นมานะครับ ก็เช่นอันนี้เป็น hello world นะครับ กับอีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าเราว่าเอาพิมพ์เหมือนเดิมเลย ใส่วงเล็บเหมือนเดิมเลย แต่เราไม่ใส่ฟันหนู เราไม่ใส่ฟันหนูเนี้ยทำยังไง อาจจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ครูเลยว่าเอาเป็น10บวก20สิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันจะทำการคำนวณเลขให้เราครับ คำตอบที่ออกมาจะเป็น 30นะครับ เมื่อเรารันโปรแกรมจะเป็น 30ทันทีนะ เดี๋ยวคุณลองให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้ใครจะทำตามก็ได้นะครับ ใครอยากลองทำตามก็ได้ เดี๋ยวจะมีเขียนโปรแกรมอีกทีหนึ่งนะครับ มีงานให้ตอนหลังนะ อันนี้แบบ ลองก่อน โอเค เดี๋ยวตัวใหญ่ๆนิดนึงแล้วกันนะครับ จะได้แบบชัดๆเลย โอ้อย่าไปว่านี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่โอ้ยอย่าดัง เครื่องดังนะนะครับปริ้นนะครับวงเล็บเปิดปิดแบบนี้ จะเป็นเครื่องหมายแบบนี้ก็ได้ อันนี้เรียกว่า single quote เป็นฟันหนูเดียวก็ได้ หรือ double quote นะครับ เป็นแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับได้ทั้งสองอย่างนะ สมมติแบบนี้แล้วกันนะครับ hello world นะครับ hello world นะ แค่นี้เองครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้คำนี้ออกมานะครับ แล้วเราก็ทำการนะครับ รันนะรันโปรแกรมเพิ่ม 5 1ได้แล้วนะครับ เห็นไหม ได้ข้อความมาแล้ว สมมติเราก็ผมว่าคนบอกว่าเฮ้ย ครูเหลี่ยมหรือเปล่า แกล้งบอกว่าไอ้นี่เปล่าครูมั่วเปล่าเป็นอะไรนะ ขนมอันเดียวกับสองอันเนี่ยครูพามั่วหรือเปล่า ไม่มั่วนะครับมันได้เหมือนกันนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดู นะครับ โอเคมา ทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะนะครับ เป็นข้อความเหมือนกันนะครับ ใช้ได้สองอย่างอันนะครับ แค่ภาษานี้ภาษาเดียวเท่านั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองต่อนิดนึงครับ เมื่อกี้10บวก20เนาะเดี๋ยวเราลองทำตาม10บวก20นะครับ รันดู เห็นไหมครับ30เห็นไหมได้จริงได้ครับ30แล้วนะครับ สมมติแบบว่า ไม่เอาอ่ะ เอานี้กัน แต่ว่า ถ้าแบบนี้ผมมันได้เปล่าแบบนี้มันได้เปล่าที่ผมอยากรู้ได้เปล่าดูครับ ได้นะ แต่เป็น10บวก20ก็คือมันจะมองเป็นความไปเลยนะครับ ถ้าเป็นอันเดียวล่ะเฮ้ยมันอาจเผื่อจะได้อาจจะคำนวณได้เปล่ารู้เหลี่ยมป่ะเนี่ย อ่ะ มันก็ได้เหมือนเดิมนะครับ10บวก20เหมือนเดิมนะเป็นข้อความนะครับ สังเกตได้จากสีตัวอักษรนะครับ โอเค สมมติว่าเฮ้ยมันใช้ได้เลขเดียวหรือเปล่าเลขอื่นได้ไหมเลขอื่นได้ไหมได้เลขอื่นก็ได้นะครับ <coughs> เลขอื่นเราก็ใส่ไปครับเช่นอะไรดี อันนี้คือเครื่องหมายหารนะ ตึ๊บ โอเค ก็จะเป็น25นะครับเนี่ยจุดศูนย์ <coughs> แต่ทีเนี้ยเห็นไหมมันมีศูนย์สมมติว่าคุณไม่เอาสี่ ไม่เอาสี่ อ่ะ ได้ศูนย์เดี๋ยว เฮ้ ไม่น่าใช่ นี่ไงได้แหละหารไม่เอาสี่นะครับได้แหละ ไม่เอาสี่ นะครับก็เป็น25ซึ่งไอ้สัญลักษณ์พวกนี้เดี๋ยวเราจะได้เรียนกันต่อไปนะครับในวันนี้แหละนะ โอเคนะครับอันนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วในเรื่องของโครงสร้างภาษาอันแรกนะครับ ต่อมาเขาบอกว่า แอบบรรทัดแรกเนี่ยที่มี เครื่องหมายชาร์ปหรือสี่เหลี่ยมเนี้ย มันคือการคอมเมนต์นะมันคือคำอธิบายบรรทัดนั้นจะไม่ถูกทำงานนะครับเช่น เดี๋ยวลบก่อน อะไรดีอันนี้แล้วกัน อ่ะโอเคแล้วก็ทำการใส่เครื่องหมาย sharp นะครับ โปรแกรม จริงพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ได้หมดนะ แรมนะครับ เกมมิ่งนะครับ นะจะไม่คำอะไรก็ได้นะครับ ลองรันดูครับสิ่งเกิดขึ้นมาก็จะขึ้นแบบ ก็ขึ้นสามบรรทัดนี้แหละขึ้นแบบเดิมเลยนะครับปึ๊บ นะครับ เหมือนเดิมทุกอย่างอันนี้เป็นไงครับไม่ออก อันนี้ไม่ออกนะบรรทัดแรกคือไม่ออก ไม่ได้ผิดพลาดนะมันก็คือไม่ออกอยู่แล้วนะครับมันไม่ออกแล้วเพราะว่ามันคือคำอธิบายมันไม่ออกอยู่แล้วถ้าออกเนี่ยคือแปลกนะครับอันนี้ ผิดนะ แต่ถ้าไม่ออกแบบเนี้ยเนี่ยถูกนะครับเพราะมันคือคำอธิบายมันจะไม่โชว์มันจะไม่ทำงานอะไรทั้งสิ้นมันไว้แค่ให้เราตอนที่เราเขียนเนี่ยดูเท่านั้นนะครับว่าบรรทัดเนี่ยหมายถึงอะไร นะครับ สมมติว่า ครูก็จะทำการ ทำนี้ ว่ามันมีหลายบรรทัดเนาะหรือมันมีหลายบรรทัดสามบรรทัดอย่างเงี้ย เออได้ไหม มันก็ได้เหมือนกันแต่ทีเนี้ยมันหลายบรรทัด มัน ไงเหนื่อยเนาะ มันทำ มันมีอันเนี้ยหลายครั้งครับเหนื่อยเนาะ นั้นครูก็จะทำการอย่างนี้ครับ ลบทิ้งครับทำไงดี แบบนี้ครับ เป็นฟันหนูครับสามอันนะ ทำไงต่อครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จบครับ รัน ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับการคอมเมนต์หรือคำอธิบายที่มีความ ยาวหลายบรรทัดนะครับแต่ถ้า sharp นี่คือ หนึ่งบรรทัด นะครับ โอเคเนาะ เนี่ยอย่างเงี้ย ในบรรทัดเดียวนะครับควรคือสามบรรทัดอย่างเงี้ย นะครับ ได้และจบเรื่องที่สองนะครับการ คอมเมนต์หรือการอธิบายนะครับแบบนี้นะครับ คือพอดีพวกนี้ผม พอดีพวกนี้ ครูได้ทำการ ทำมาจากโปรแกรมหนึ่งนะต่อมานะครับ statement นะครับ statement ก็คือภาษา Python เนี่ยมีความพิเศษกับภาษาอื่นมากเลยครับ คือสามารถรันคำสั่งเดียวเนี่ยในบรรทัดเดียวกันได้ครับ โดยใช้เครื่องหมายตัวนี้ครับ semicolon ตัวนี้ครับ สามารถ รันคำสั่งในหลายๆคำสั่งในบรรทัดเดียวได้นะครับ มันเริ่มเยอะแล้วเนาะ สมมติครูจะทำ โอ้ โอเค สมมุติว่าจะใส่เป็นอันนี้นะครับ semicolon อย่างนี้ นะเป็นว่าหนึ่งก็ได้จะได้เห็นนะครับ แล้วก็ สมมติอย่างนี้แล้วกัน คุณจะเล่นพี่เลนนิดหนึ่ง ข้อความมันก็ได้อยู่แล้วเนาะ เราเอาเป็นแบบคำนวณกับข้อความที่จะได้ไหมรันดูครับ Hello World กับ25เห็นไหมฮะได้เหมือนกันถูกไหม แต่ถ้าเราไม่ใส่ล่ะจะเป็นยังไงใช่ไหมไม่ใส่ได้เป็นยังไง ตึ๊บ error ครับเห็นไหม error ทันทีมันจะฟ้องว่าทำไมครับไอตัวหลังตัวเนี้ย ย่อหน้ามันต้องมีการ ย่อหน้าหรือว่ามันต้องลงใหม่บรรทัดหนึ่งนะครับ นะ มัน error นะครับแต่ถ้าใส่นี้ไป ไม่ error สามารถรันได้ เห็นไหมมันจะมองเป็นเหมือนเป็นคนละบรรทัดกันนะครับเหมือนใส่แล้วนี่มันคือการขึ้นบรรทัดใหม่แต่จริงๆไม่ใช่มันยังอยู่บรรทัดเดียวกันอยู่ ครับ สมมติว่าบางคนบอกว่าเขียนผิดทำอย่างเงี้ยเป็นเครื่องหมาย colon ไม่ใช่ semicolon จะเป็นยังไง error เหมือนกันนะครับแต่ error ตัวแรก ต้องดูดีๆนะครับต้องเป็น semicolon ก็คือหนึ่งเป็นลูกน้ำอีกหนึ่งเป็นจุดนะครับ นะ อันนี้คือได้แค่ Python นะครับสามารถทำได้นะครับ โอเค ต่อมานะครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับภาษา Python เนี่ยเขาบอกว่า มันไวยากรณ์ภาษา Python เนี่ยจะต้องมีการย่อหน้าด้วยนะครับโดยเฉพาะคำสั่งที่เป็น if else คำสั่ง for แบบนี้นะครับ มันจะต้องมีการย่อหน้าเข้าไปนะครับในบรรทัดต่อๆไปนะครับเช่นแบบนี้นะครับต้องมีการย่อหน้าแบบ นะครับถ้าไม่ย่อหน้ามันจะผิดแบบเมื่อกี้แหละจะ error นะครับ ต่อมาอันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นประเภทของเรื่องของตัวแปรนะครับ ตัวแปรต่างๆนะครับ ตัวแปรตัวนี้จะเป็นตัวแปรชนิดตัวแปร จำนวนเต็มนะครับจำนวนจริงจำนวนเต็มจำนวนเต็มและนะครับ จะเรียกว่า integer นะครับจำนวนเต็มนะครับ จะเป็นเต็มบวกเต็มลบเต็มศูนย์ นะครับอันนี้น่าจะศึกษาก็จะรู้แล้วนะครับเรียนมาแล้ว นะจะเรียกว่า integer นะครับ ต่อมาจะเป็นชนิดข้อ ไม่ใช่ข้อสิ ชนิดของตัวแปรนะครับที่ต่อมาเป็นชนิดของ ตัวเลขที่ ไม่เต็มเนาะก็คือเป็นทศนิยมเป็นเศษส่วนนะครับ ต่อมาจะเป็นประเภทของ false นะครับจะมีแค่สองค่าเท่านั้นคือ true คือจริงและ false คือเท็จนะครับแค่สองค่าเท่านั้น ต่อมานะครับจะเป็นข้อความยาวๆเนี้ยเราจะเรียกว่า string นะครับหรือว่าข้อความ นะครับ และสุดท้ายเลยจะเรียกจะมีแค่ตัว a ตัวเดียวเนี่ยจะเรียกว่า character นะครับก็คือแค่ตัวเดียว character นะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรครับตรงนี้นะ โปรแกรม Python สามารถใช้ร่วมกับ ตัวแปร อื่นได้นะครับภาษาอื่นๆได้หลากหลายนะครับรวมถึงฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วน keyword ตัวนี้นะครับตัว keyword ตัวนี้ก็คือเป็นพวกนี้ก็คือเป็นคำสงวนนะครับ ก็คือห้ามใช้ตั้งเป็นตัวแปรเด็ดขาดนะครับนั้นมันก็จะ error เนาะ ต่อมาเมื่อกี้ตัวแปรที่พูดไปเมื่อกี้เลยตัวแปรคืออะไรนะครับ ตัวแปรก็คือเป็นการกำหนดนะครับ ชนิดของข้อมูลนะครับของตัวแปรเนี่ยนะครับ เพื่อนำไปใช้นะครับในการเขียนโปรแกรมนะครับ โดยที่โปรแกรมภาษา Python เนี่ย ไปจองพื้นที่ในการ ในหน่วยความจำไว้แล้วนะครับ เพื่อใช้ในการเก็บข้อมูลชนิดต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชนิดตัวแปรของภาษา Python นะครับ จะมีอยู่ 5 ประเภทด้วยกันที่บอกไปนะครับ integer นะครับ integer จะเป็น จำนวนเต็มนะครับ เต็มเต็มศูนย์เต็มบวกเต็มลบ นะครับ เลขอะไรก็ได้นะแต่ฝั่งนี้จะเป็นภาษา C นะครับ แล้วก็ภาษา Pascal นะครับอันนี้คือการเปรียบเทียบ นะ ต่อมาภาษาไม่ใช่ภาษาสิตัวแปรนะครับ ตัวแปรบอกมันจะเป็นตัวแปร float นะครับ จะเป็นตัวแปรที่ว่าเป็นจำนวน ไม่เต็มไม่เต็ม ไม่เต็มแบบไม่เต็มอ่ะ <laughs> ต้องมีทศนิยมหรือว่าก็เป็นเศษส่วนอย่างเงี้ยนะครับเมื่อกี้ครูบอกผิดไปนะตอนแรก float จริงๆก็คือเป็นตัวแปรที่ว่าเก็บ ข้อมูลที่ไม่เต็มนะไม่เต็มจำนวนนะครับ character ก็คืออักษรแค่ตัวเดียวนะครับ ตัวใดก็ได้ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ character ต่อมา string string ก็คือเป็นข้อความนะครับ เป็นข้อความยาวๆขีดตัวก็แล้วแต่นะครับ ได้หมดเลยนะครับ สุดท้ายคือ boolean นะครับ boolean จะมีแค่2ค่านะครับ จะเป็น true แล้วก็ false นะครับ แค่2ค่าเท่านั้นจริงกับเท็จนะครับ อันนี้ก็เป็นกฎการตั้งชื่อตัวแปรนะครับ ก็จะเป็น ต้องขึ้นต้นด้วยตัวอักษรนะครับ ห้ามใช้ตัวเลขหรือสัญลักษณ์ใดๆนะครับ ห้ามมีช่องว่างแล้วก็การเว้นวรรคนะครับ ห้ามใช้เครื่องหมายแบบนี้นะครับ เหล่านี้ห้ามใช้ในตัวแปรนะครับ ยกเว้น underscore สามารถใช้ได้นะครับ แค่เดียวเท่านั้นนะครับ ห้ามตั้งตัวแปรซ้ำกับคำสงวนนะครับ ก็คือพวกคำสั่งต่างๆนะครับ ควรใช้ตัวแปรที่สื่อความหมายให้ชัดเจนนะครับ เพื่อให้ผู้อื่น ตีความหมายได้เข้าใจนะครับ แล้วก็ไม่ยาวเกินไปด้วยนะครับ ถ้ายาวเกินไปก็ควรที่จะย่อ ตัวแปรที่มีตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวพิมพ์เล็กที่ผสมกันนะครับ จะมีความหมายเนี่ยที่แตกต่างกันนะครับ นะแค่ภาษานะถ้าเป็นบางภาษามันก็จะมองว่าเป็นตัวเดียวกันคือเล็กใหญ่นะครับ นี่ก็คือคำสงวนนะครับที่บอกไปนะครับคำเหล่านี้นะครับ คือคำที่ว่าเป็นเกี่ยวกับคำสั่งในภาษา Python ทั้งหมด นะครับ คำพวกนี้ห้ามตั้งเป็น ชื่อตัวแปรเด็ดขาด นะครับ โอเค ต่อมานะครับ เราคิดว่าตัวแปรและอันนี้จะเป็นตัวดำเนินการนะครับ operator ตัวดำเนินการนะครับ ที่เป็น variable ตัวแปร อันนี้เป็น operator ตัวดำเนินการนะครับ ตัวดำเนินการเนี่ยในภาษา Python จะมีอยู่ทั้งหมด 7 ประเภทด้วยกันนะครับ ประเภทแรกเนี่ยน่าจะเป็นประเภทที่ว่าเราคุ้นเคยมากที่สุดนะครับ เป็นตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์ บวกลบคูณหารเมื่อกี้ที่ครูใช้ไปด้วยนะครับ เป็นหารไม่เอาเศษนะครับ ก็คือเนี่ย หารปัดเศษทิ้งนะครับ เนี่ย ได้2อัน คูณเป็นดอกจัน2อันก็คือเป็นการยกกำลังนะครับ เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะเป็น เศษ ของการหารนะครับ ไม่น่าก็คือเป็นศูนย์เลยนะครับ แล้วก็เป็นบวกลบคูณหารปกตินะครับตรงนี้ นี่คือชนิดแรกของ ตัวดำเนินการนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการใช้งาน นะเราก็ได้ใช้นะครับ อันนี้ให้รู้ไว้ก่อนนะว่า วิธีการใช้เป็นยังไงนะครับ ต่อมานะครับ ประเภทที่2นะครับ เป็นประเภท ตัวดำเนินการ การเปรียบเทียบนะครับ ในการเปรียบเทียบเนี่ยก็ใช้ค่อนข้างบ่อยนะครับ แต่เมื่อกี้บ่อยกว่านะ อันนี้ค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นเท่ากับเท่ากับนะครับ ตกใจเท่ากับนะมากกว่าน้อยกว่าอะไรแบบนี้นะครับ มากกว่าเท่า มากกว่าเท่ากับน้อยกว่าเท่ากับอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้คือไว้สำหรับเปรียบเทียบนะครับ ค่าระหว่างสองค่านะครับ ว่ามีค่าเท่ากันไหมหรือมากหรือน้อยกว่าอะไรเงี้ยก็ว่าไปนะครับ นะอันนี้ส่วนใหญ่ก็พูดการเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบสองค่า วิธีสามนะครับ ตัวดำเนินการทางตรรกะนะครับตรรกศาสตร์นะนี่ก็คือตรรกศาสตร์ And นะครับ and ก็คือกับเนาะ or ก็คือหรือครับ not ก็คือไม่ นะครับ คือ not ก็คือเหมือนตัวนิเสธถ้าเป็นตรรกศาสตร์คือตัวนิเสธก็คือ ถ้าเป็นจริงถ้ามันก็จะเป็นเท็จถ้าเป็นเท็จมันก็คือจริง โอเคเนาะ ต่อมานะครับ เป็นดำเนินการกำหนดค่า การกำหนดค่าเนี่ยมันก็คล้ายๆเมื่อกี้เลยนะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นใช่ไหมครับมีเท่ากับบวกเท่ากับลบเท่ากับคูณเท่ากับหารเท่ากับเนี่ยคล้ายๆเมื่อกี้เลย นะ แต่แค่เป็นการเปรียบเทียบนะครับ ของสองข้าง นะครับ ต่อมานะครับตัวดำเนินการนะครับ ระดับบิตนะครับ อันนี้ ค่อยได้ใช้นะครับตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ละ นะอันนี้ก็ผมไม่แน่ใจนะให้ดูเฉยๆแล้วกันเพราะว่ามันมีลักษณะนี้อยู่ด้วย ต่อมานะครับตัวดำเนินการ ของสมาชิกนะครับ จะมี in กับ not in นะครับ in ก็คือมันมีสมาชิกอยู่ในนั้นนะครับ แต่ถ้า not in ก็คือมันจะไม่มีสมาชิกอยู่แค่นั้นเองง่ายๆจบ และนั่นจะเป็นประเภทสุดท้ายนะครับดำเนินการ ตรวจสอบ เงื่อนไขนะครับ ก็ตรวจสอบเงื่อนไขก็พวกบูลีนเนาะจริงเท็จเนี่ยนะครับใช้ค่าบอท เนาะ อย่างนี้หมดอีกเหรอ อ๋อแล้วนี่เหมือนเดิม โอเค ตัวนี้ก็เป็นฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์นะครับ อันนี้ก็ลองไปเขียนดูนะ เป็นลักษณะเนี้ยนะครับ ไปเขียนดู มันก็สามารถใช้คำนวณทางคณิตศาสตร์ได้นะครับ เนี่ยนะครับ import math ก็คือ import ทางฟังก์ชันคณิตศาสตร์เข้ามานะครับ เนี่ย อันนี้จะเป็นการหา square root นะครับ ตัวเนี้ย square root 9 เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็พิมพ์ออกมา พิมพ์ x ออกมา ก็คือพิมพ์ตัวเนี้ย ในค่าแบบพิมพ์ออกมานะครับ โอเค หมดแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวข้างหน้านะครับ เราจะมาเริ่มเขียนโปรแกรมกันนะครับผม สำหรับวันนี้ครับไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ พบกันใหม่ครับในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ